วันนี้โครงการเราเที่ยวด้วยกันระยะที่สามเปิดให้จองที่พักโรงแรมเป็นวันที่สองมีประชาชนสนใจร่วมจองสิทธิ์จำนวนมากโดยจะเปิดให้จองจนครบสองล้านสิทธิ์เข้าพักได้ตั้งแต่วันที่สิบห้าตุลาคมนี้เป็นต้นไปและจะสิ้นสุดโครงการวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมปีหน้าล่าสุดวันนี้มีการจองสิทธิ์ไปแล้ว หกหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า คนยังคงเหลือสิทธิ์ หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า สิทธิ์ทั้งนี้รัฐบาลจะสนับสนุนค่าโรงแรมร้อยละสี่สิบของราคาที่พักต่อห้องต่อคืนไม่เกิน สามพัน บาทต่อห้องต่อคืนสูงสุดไม่เกิน สิบห้า ห้องหรือ สิบห้า คืนสนับสนุนคูปองอาหารท่องเที่ยวมูลค่า หกร้อย บาทต่อห้องต่อคืนให้กับประชาชนเมื่อเช็คอินโรงแรมสำเร็จโดยคูปองอาหารท่องเที่ยวสามารถใช้ได้ที่ร้านอาหารและสถานที่ท่องเที่ยวที่ร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันโดยประชาชนชำระร้อยละหกสิบและรัฐบาลสนับสนุนอีกร้อยละสี่สิบผ่านการตัดเงินจากคูปองพร้อมทั้งสนับสนุนค่าตั๋วเครื่องบินร้อยละสี่สิบไม่เกิน สองพัน บาทหรือ สามพัน บาทตามเงื่อนไขของจังหวัดสำหรับขั้นตอนการจองสิทธิ์หากเคยร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันแล้วตรวจสอบสิทธิ์คงเหลือได้ที่แอปพลิเคชันเป๋าตังกรณียังไม่เคยร่วมโครงการสามารถลงทะเบียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราเที่ยวด้วยกัน ดอท คอม พร้อมติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังและผูก G-Wallet เพื่อรับสิทธิ์ตามโครงการจากนั้นสำรองห้องพักโดยตรงกับทางโรงแรมที่พักเพื่อสอบถามวิธีการจองซึ่งขั้นตอนการจองขึ้นอยู่กับแต่ละโรงแรมเมื่อจองแล้วรอรับการแจ้งเตือนให้ชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังภายในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีของวันที่ได้รับแจ้งชำระเงินเท่านั้นเมื่อลงทะเบียนสำเร็จจะสามารถใช้จ่ายในโรงแรมร้านอาหารหรือสถานที่ท่องเที่ยวได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศยกเว้นจังหวัดตามทะเบียนบ้านของผู้ใช้สิทธิ์ทั้งนี้สามารถจองสิทธิ์ได้ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กัญญาณัฐ พงษ์ธเนศภาคิน รายงาน